จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ เอ้ยเยอะสวัสดีพวกหน้าสตีนทั้งหลายฮะ อยู่กับกูเองจอนดี้สุดหล่อหมาตายควายตะลึงเห็นแล้วสาวกรี๊ดวิวิตปิดปาร์ตเลย พอดีว่าไอ้เกเรซินมันส่ง map มาให้จอนดี้เล่นอีกแล้วฮะ มันบอกว่า map นี้เนี่ยเขาให้เราค้นหาปากกาฮะ marker นั่นแหละ <laughs> มันเป็นปากกาไว้บอร์ดที่มันมีหน้าคนน่ะ เนี่ยมันมีเยอะเลยเนี่ย ไอ้เกเรซินมันบอกว่าช่วยมาเล่นให้หน่อยมันขี้เกียจเล่น <laughs> กูก็งงเหมือนกัน map อย่างนี้เนี่ยนะให้กูมาเล่น แค่หาปากกา มันจะไปยากเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย แต่ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยซื้อเสื้อให้กูด้วยนะครับ เย็นนี้กูจะได้มีตังค์แดกข้าวนะ และเหมือนเดิมก่อนจะเริ่มกันเรามาหาผู้โชคดีจากช่วงคำถามโดนใจหัวใจโดนเธอกันก่อนฮะ คลิปที่แล้วเราถามว่าถ้าหากคุณใช้พลังไททันได้หนึ่งพลังคุณจะใช้ทำอะไรฮะ นี่เลยน้องผู้โชคดีของเราฮะ The Zero Life นะฮะ โอ้โหชื่อยังเท่ น้องก็บอกว่าจะแปลงร่างเป็นไททัน 60 เมตร และบอกทุกคนว่า maoukuma ครบ 900,000 sub แล้ว ยินดีด้วยนะครับพี่เทนเอ้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าช่องเราครบ 900,000 แล้วและอีกแสนเดียวเท่านั้นเราจะได้แบบโล่ทองเลยเว้ย อย่าลืมปั๊มผู้ติดตามให้กูด้วยสำหรับน้อง Zero Life นะครับ อย่าลืมมาติดต่อรับ 400 Robux กันด้วยนะครับใน Discord maoukuma เลยนะจ๊ะ และคำถามโดนใจหัวใจโดนเธอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือถ้าหากน้องๆโดนเพื่อนขโมยปากกาไปเนี่ย และน้องๆจับได้ว่าเพื่อนกูนี่ขโมย น้องๆจะทำอะไรกับมันเป็นอย่างแรกฮะตอบมาได้เลย ปั่นๆเนี่ยยิ่งชอบเลยนะใครปั่นสุดเอาไปเลย 400 Robux นะจ๊ะ มา เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มี game pass ไหมไม่น่ามีหรอกเกมอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไงกูเจอแล้วเนี่ยอันแรกเนี่ยเอ้า <laughs> จริงด้วยเว้ย อยู่ๆก็เจออะไรวะเนี่ยได้แล้วเหรออันนี้คือได้แล้วเหรอโอ้มาถึงก็ด้านแรกเลยฮะ <laughs> ปากกาสีม่วง เดี๋ยวมาดูดิมันมีทั้งหมดกี่อันวะ150เลย มี150เลยอ่ะพี่ว่าไงแค่คุณผู้หญิงอยากจีบเราเหรอดูหน้าเราสิ <laughs> หาย หายจ้าหายนี่เป็นไง คนหล่อกันเงี้ยสาวมาทักตึม ใครอยากเข้าแก๊งจอนดี้สุดหล่อก็อย่าลืมทักผมมาได้ <laughs> เกี่ยวเยี่ยอะไรเนี่ยทำไมวะฮะน้องน้องไงน้องอยากเป็นเมียพี่เหรอจ๊ะ เราจะมา online dating ใน map หาปากกาไม่ได้นะน้องนะ พี่ไปก่อนนะ พี่หล่อเกินไปโทษที มาถึงกูเจอถ้ำหลวงก็เลยฮะได้เวลาติดถ้ำแล้วกูไป เข้าไปติดตามโอ้โห โอ้โหมึงให้กูมาขุดแร่หรือไงวะเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงกูเจอแล้วปากกา ปากกา crystal marker ปากกาคริสตัลนั่นเอง แล้วก็มี dummy อยู่ที่นี่ เฮ้ย กูโดนผีหลอก อ๋ออยู่ๆ warp มาที่นี่ ได้อีกแล้วฮะ dummy marker นั่นเองโอ้มันมีอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย งั้นแปลว่า ตรงนี้ก็อาจจะมีก็ได้เนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่ ทำไมมันมืดจังวะเฮ้ยมันต้องซ่อนอยู่แถวๆนี้แหละมันต้องเข้าประตูมิติได้อีกแน่นอน กูเดินรอบเลยเมียจ๋ามันมีอีกไหมจ๋าโอ้ยกูเรียกเมียแล้วนะเนี่ยมึงเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ยนี่ซอกหลืบซอกหลืบไม่ได้แดกจอนนี่ฮะได้มาแล้วครับผม melon marker เฮ้ยนี่ไงนี่อีกอันหนึ่งใช่ปะเนี่ย บ้างก็ไปโอ้เฮ้ยไม่ได้แดกจอนดี้กูบอกเลยไปดีกว่าน่าจะหมดแล้วมั้งในถ้ำเนี่ยตอนนี้เราก็มี5อัน <laughs> ที่กูเพิ่งหาได้5อันนี่วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นด้านบนกูเห็นละขึ้นไปเลยเมียจ๋าคอยเหยียบหัวหน่อยขอบคุณมาก <laughs> ได้ด้วยเหรอวะ obby เหรอคิดว่า obby จะทำอะไร <laughs> เชี่ยเอ้ย กูกำลังจะพูดว่า obby ไม่สามารถทำอะไรจอนดี้ได้ มันต้องเอาให้เนียนเอาให้เก่ง triple marker ฮะอันนี้ rare หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยนี่ตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง เราต้องไล่เก็บแบบอันที่อยู่ใน map ก่อนไงเอาเฮ้ยไอ้หนุ่มเฮ้ย มึงไม่ให้กูเหรอ นายอยากจะเป็นเพื่อนกับเราไหมเนาะไม่ <laughs> อะไรของมึง เป็นอะไรฮะไอ้หนุ่มมึงเป็นอะไร มึงหลอนยาเลย <laughs> บอกแล้วแดกเยอะน้ำท่อมอ่ะ <laughs> มาถึงเราก็โอ้ย เจอไอ้บ่าวหัวล้าน และนี่กูจะเอายังไงเนี่ยเฮ้ยหนุ่ม มึงไปอยู่ทำไม กูตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวโหมาถึงกูเจออันนี้ก่อนเลย <laughs> นี่อะไรเนี่ย marker bee พึ่งเลยนะเอาก่อนเลย เอาดิเอาได้แล้ว bee marker เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นโถเหรอ marker รูปแบบไหนวะเนี่ยว้าวอ๋อเป็น marker แบบตู้ปลา กูว่ากูฌาปนกิจตัวเองเลยดีกว่า <laughs> ฆ่าตัวตายแม่งเฮ้ย ที่นี่นรกหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อไม่น่าใช่ <laughs> นี่ว่าน่าจะเป็นบ่อขี้ <laughs> โอ้นี่ไง fire marker โอ้กูขึ้นมาบนปล่องเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรปั๊บปั๊บปะลับปั๊บปะ โอ้โอ้โอ้ประเด็นคือขึ้นไปแล้วมันก็จะได้อะไรไม่เห็นมีหำมันเลยมึงจะกูขึ้นไปทำไมวะน่ะเนี่ยในป่านี้มีตั้งอีกเยอะแยะเลยเอาในป่าก่อนดีกว่าเนี่ยบนต้นไม้นี่เราจะขึ้นไปยังไงวะน่ะเราต้องหาก่อนฮะมันต้องมีวิธีแหละเอาอันนี้ก่อนฮะนี่อะไรวะโหอันเล็กนิดเดียว ชวบชวบโอ้ยแม่มึงจะซ่อนทุกที่เลยจริงๆนะ smoke marker ฮะดูดยาไม่ใช่โอ้อ้าวเฮ้ย ในหลุมศพก็มีเลยเนี่ย <laughs> zombie marker กูเพลียเลยประเด็นคือกูจะไปขึ้นต้นไม้นี่ยังไงวะหรือว่าเราต้องขึ้นทางนี้ไม่น่าใช่หรือเราต้องขึ้นทางบันไดนี้วะเฮ้ย คุณผู้หญิงคนนั้นเขาทำให้เราดูละ <laughs> กูต้องตามน้องเข้าไปเทคนิคการไปฝั่งตรงข้ามฮะนี่ไง นี่มีอะไรไหมตรงเนี้ยไม่เห็นมีเลยมึงพา เอ้ามาเจอเฉยเลย มาเจอบอล อะไรวะเมื่อกี้ อยู่ warp แล้วกวนอะไรแดงๆด้วยไม่รู้ไอ้มีแกลเลอรี่ให้เราดูด้วยวะเฮ้ย โอ้มึงทำเป็นพิพิธภัณฑ์เลยเนาะไอ้นี่เราเก็บในนี้ได้เลยไหมแบบขี้เกียจแบบไปหาแล้วเอาในนี้แม่งเลยได้ไหมไม่ได้มีตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยประเด็นก่อนเลยนะที่เราหานี่คือหาไปทำอะไรวะกูงงเหมือนกันกูหาไปทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ยังหาต่อไปเอ้ยนี่สีแดงแรงฤทธิ์ไอ้หนุ่ม red marker เดี๋ยวนะตรงนี้มีอีกเอ้ยมึงจะซ่อนไปไหนไม่อ้าว เอ้ยมีปุ่มด้วยวะเฮ้ย ปุ่มอะไรวะเนี่ย อย่า กดทีระเบิดตุ้มกันเป็นโกโก้คันให้ตรงนี้มีบันไดให้ขึ้นไปด้วย ว้าวโอ้ ghost marker ผีต่อไปก็ในนี้มีอะไรไหมบ้านร้าง เหมือนกูมาหาผีสิงเหมือนเนี่ย baby marker นี่ผีเด็กนะผีเด็ก ในเนี่ย อาบน้ำก่อนดีไหมเนี่ย เปิดฝักบัวไม่น่าใช่ใช้ไม่ได้ เอ้าเจอแล้วฮะ เจอลุงฮะลุงนั่งดูอะไรอ่ะดูโรบอกฮับอ่ะเปล่า ไม่มีค้อนด้วยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยนั่นไงวะมาอีกแล้ว marker รูปค้อนเนี่ยนะมันได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยมึงจะเอาทุกอย่างเลยหรือไงวะตอนนี้กูมีกี่อันแล้วทุกคนกูมี19อันแล้วนะ ดูดิกูจะเก็บได้สักกี่อันกันเชียวนอนสบายเลยนะพี่อันนี้ดีมมาเปล่า <laughs> น่าชัดเลย dream marker มันขาบมึงเอาไว้รุ่นมันขาบมาทำเป็นปากกาได้ด้วยเหรอวะ เอาเฮ้ยเจอศพทุกคน เจอบ้องกัญชาเอ้ยไม่ใช่เจอ marker นอนตายจมน้ำอยู่โอ้โหน่าสงสารจริงๆขอเก็บหน่อยแล้วกันนะพี่นะโอเคโซนตรงนี้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วฮะต่อไปเราไปพีระมิดตรงนั้นดีกว่าเพื่อจะเจอดีโอ <laughs> ดีโออาจจะถือปากกาอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นั่นไงหัวดีโอไม่น่าใช่ตัวทำมาแล้วเนี่ยเอาก่อนเลย ten marker ไอ้ตรงนี้มันต้องขึ้นได้แน่นอนอ่ะ ต้องขึ้นได้แน่นอน เหยียบหัวเบานี่ขึ้นไปขึ้นได้ไงเฮียละ <laughs> ขึ้นไงก่อนบนนี้มีอะไรไหมจ้า ไม่มีอะไรเลยมึงให้กูขึ้นมาทำไมเนี่ยและในนี้ก็ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเฮ้ย ไอ้หนุ่ม ได้มาแล้ว แช่ก่อนเลยฮะบ่อน้ำอมฤตไงว่าไงหนุ่มเฮ้ยอยากมานั่งข้างหรอเปล่าตอนนี้มันขึ้นไงวะเนี่ย มึงให้กูโดดอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงมันไม่ถึง <laughs> เนี่ยเลยนะมึง <laughs> marker กัญชาไม่ใช่ marker กระบองเพชร คริสตัล หนูแอบอะไรตรงนี้กันหนูนี่ไงหน้ามาละเคยาน marker ต่อไปเราเข้าไปหาดิโอกันฮะว้าว ว้าวตัวแรกก่อนเลยปั้งเข้าไป sand marker แล้วตรงนี้มีปุ่มอีกแล้วฮะปุ่มเหรอปั๊บเข้าไปเปิดแล้ว เหม็นมีหำอะไรเลยมึงจะให้กูเปิดปุ่มทำไมเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาชั้น2ฮะเจออีกแล้ว ปั๊บเข้าไป template อะ <laughs> แค่เชือกโง่ๆกูก็ตายได้เลยวะว่าไงครับ snowman marker เฮ้ย <laughs> มีคนตายด้วย <laughs> จอนดี้ต้องระแวงละตรงนี้อาจกูอาจจะตายโหงก็ได้เดี๋ยวขอดูก่อนส่องก่อนส่อง มีหมาป่าเปล่าเนี่ยไม่น่ามีเนาะเฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยมันตายได้ไงวะ ทำไมเล่นกระจอกจังเลยหนูนี่เฮ้ย ลูกทำไมลูกผูกคอตายอย่างนี้ไม่น่าเลยมึงแต่ตายไปเถอะมึงอะ ด้านหลังมีปุ่มเฮ้ยไม่ใส่ไอดีด้วยเว้ย ใส่เบอร์โทรได้ไหม <laughs> เปิดพี่อยากได้เบอร์โทรเราต้องถามเมียเอ้ยไม่ใช่ถามผู้หญิงคนนี้ฮะว่าไอดีอะไรแต่เหมือนเขาจะไม่ให้ไอดีกูเหมือนกันนะทุกคน <laughs> แม่งเดินหนีไปเลยโอ้ในนี้ก็มี มาอยู่อะไรในโถส้วมสงสัยแบบนะ <laughs> เห็นผัวฆ่าตัวตายไง <laughs> เมียก็เลยแบบไปแอบร้องไห้ในโถส้วมอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้เหมือนผมจะรู้แล้วฮะว่าวิธีมันทำยังไงเนี่ยกูเห็นคนปีนตรงนี้ไงโอ้โห มันจะโดนหน้ากูอยู่แล้วน่ะไปไงวะเนี่ยป้าวโอ้ยเกินไปหรือเปล่าอันเนี้ย เดินแบบสัญชาตญาณโอ้ไม่ได้แล้วฮะ มันต้องกะจังหวะดีๆกะยังไงก่อนกูต้องเดินเฉียงงี้เหรอ <laughs> แม่งมันจะปัดกูตกอยู่ดีเฮ้ยกูรู้แล้วแม่งเกมเจนี่หัวร้อนอ้าวหัวร้อนแค่เกมมิ่ง มาเย็กแม่ อายาลังกาวเลยกู ไปไงวะเนี่ย เอ้ย เกินไปหรือเปล่า แล้วมันจะไปผ่านได้ไงวะพวกมึงผ่านกันจริงเหรอตรงเนี้ย หรือกูโง่วะ <laughs> นี่กูโง่ขนาดนี้เลยเนี่ย ใช้จังหวะที่มี ต่อไปก็จะเป็นภูเขาตรงนี้ฮะโอ้โหเห็นด้านบนแล้วแบบ <laughs> แม่เอาเส้นทางอีกยาวไกลเลยไอ้นี่กระดูกใครไอ้นี่กระดูกมีผัวพี่หรือเปล่าครับเนี่ยฮะวัยรุ่นเนซึโก้ไม่ใช่ปีนเลยแล้วกันกว่าที่นี่น่าจะอีกยาวไกลไม่มีใครด้วย เฮ้ยมาถึงเจอน้องๆนอนอยู่อันนี้ลูกพี่ครับพี่ฮะ ไม่รู้กูตอบไปก่อนแล้วกันแต่กูได้มาแล้ว <laughs> น่าจะเป็นลูกๆเขานะและตรงนี้ก็มีปุ่มอีกแล้ว กดไปก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย กดไปทำไมวะ เฮียอะไรวะเนี่ยมึงพากูมาที่ไหนวะเนี่ย Black Market <laughs> พิมพ์ชื่อก่อนเลยอยากดูช่อง maoukuma มานานแล้ว <laughs> พิมพ์แม่งนี่นะ ไม่ได้อะพี่อย่ามาเนียนไอ้หนุ่มอย่ามาเนียนเหมือนผมจะเห็นอยู่แถวๆนี้หนึ่งอันฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้องอุ้ยตรงนั้นก็มีไม่รู้เก็บไปหรือยัง <laughs> กูก็จำไม่ได้แล้วตรงเฮียนี่มันปีนได้ปะเนี่ยเอ้า ปีนไม่ได้แล้วมึงทำมาทำไมเฮ้ย ตายานทิพย์ผมมาอีกแล้วฮะเหมือนกูเห็นเส้นทางมรณะ ตรงนี้คนที่สายตาดีอย่างจอร์ดี้เท่านั้นถึงจะเห็นได้เนี่ยเส้นทางเฮ้ย มันไปได้จริงวะ <laughs> หรือนี่คือทางสู่สวรรค์ ใช่หรือเปล่า นี่ทางสู่สวรรค์หรือเปล่า ฮะ แต่เหมือนด้านล่างมันจะมีที่อะไรอยู่ใช่ปะเนี่ย ลองลงไปดูดิว้าว เพื่ออะไร <laughs> มึงให้กูลงไปทำเพื่ออะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยมันซ่อนยันในน้ำมาทุกคนกูรู้ว่ามันต้องมี ในน้ำมันต้องมีบ้างเลยนะสักอันสองอัน จอนดี้อ่ะมันวิวัฒนาการมาจากจระเข้ นี่ไงบ่อหำอะไร อันนี้พี่ผลิตวัคซีนหรือเปล่าครับเนี่ย มาอยู่ในเนี่ยโอ้โห กูว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวที่พี่เขาทดลองไงแบบ <laughs> ลองให้มันตายๆดูในเนี่ย <laughs> กูว่าและก็มีตรงนี้อีกหนึ่งตัวฮะอันนี้รอทดลองเหมือนกัน <laughs> Dark Blue Marker สรุปแล้วผมได้มาประมาณ36อันนะทุกคนจริงมีอีกเยอะเลยนะเพราะมันมีทั้งหมด150อันประเด็นเลยนะ เราจะเก็บมันไปทำไมวะ กูก็งงเหมือนกันหรือมันคือแบบ ความสุขทางใจในการที่เราได้เก็บอะไรบางอย่างนี่เหรอ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะใครอยากลองเข้ามาเล่นก็เล่นกูคิดว่าพวกมึงน่าจะเล่นกันทุกคนแล้วแหละไม่แต่กูยังไม่เล่น <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครอยากมาหาก็มาหาดู อย่าลืมตอบคำถามกันด้วยทุกคน ไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป